ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องคนทำดินอีกแล้วนะครับ วันนี้ พบกับซูมิโตโม่นะครับ เอส เอช สองร้อยสิบ นะครับ ประเดิมงานวันแรกเลยนะครับ เพิ่งลงจอดสดๆ รันเริ่มต้นที่ศูนย์ชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึง น่าจะทำงานยังไม่ถึงสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ห้าชั่วโมงเลยนะ ประมาณ สี่ถึงห้าชั่วโมง เพิ่งจะลงงานใหม่ๆเลยครับ เป็นงานโคกหนองนานะครับ เอ่อ ตรงนี้ งานแปลงนี้เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับ พี่แกทำเพิ่มนะครับ เจ้าของที่ เป็นงานเข้ามา เข้ามาแก้นะครับ รอบแรก รอบแรกเป็น เอ่อ ทีมงานรถที่อยู่แถวๆนี้แหละครับ ทำไว้ เป็นรถมาขุด ทีนี้มันพังครับ พี่เขาก็เลยจ้างให้มาเข้ามาแก้งานให้ครับ พอมาแก้รอบแรกแล้วปุ๊บ แกก็เลยชอบผลงานครับ แกก็เลยให้เข้ามาใหม่อีกครับ ทีนี้ก็เข้ามารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ห้าแล้วครับ เข้ามาแก้ไขปรับปรุงแล้วก็แกก็เพิ่มตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างไปเรื่อยครับ ปรับภูมิทัศน์บ้าง ทำ อ่า วางระบบน้ำใหม่ เป็นไอ้ระบบไม่ใช่ระบบน้ำ เป็นทางน้ำอะครับ นี่นะครับ เหมือนตรงที่ทำอยู่นี่นะครับ แต่ก่อนเขาทำไว้มันตรงนี้มันจะพังลงเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาแก้ใหม่ เข้ามาแก้ใหม่ แล้วตอนนี้ก็จะขุดเพิ่มตรงกลางนะครับ ปรับขอบ แล้วก็ขุดเพิ่มตรงกลางเป็นรูปนะครับ ทำเป็นรูป คือเจ้าของที่แกก็พี่แกออกแบบมาให้ว่าเอาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ปรับ แล้วก็นะครับ แต่งขอบ เคลียริ่งขอบคันคูนะครับ แล้วก็แต่ง slope แต่งอะไรใหม่ ตรงนั้นก็กองดินไว้ จะทำเป็นเหมือน อ่า ถมนะครับ ถมตรงนั้นให้เป็นเนินนะครับ แล้วก็ปรับแต่ง ให้เป็นพื้นเรียบเสมอกันนะครับ เห็นบอกว่าจะเอาบ้านน็อกดาวน์มาวางนะครับ ตรงนั้น วางเป็นบ้านน็อกดาวน์ ครับ ตรงนี้เจ้าของที่ไม่อยู่นะครับ เจ้าของแปลงไม่อยู่ สั่งเข้ามาทำเลย เจ้าของแปลงไว้ใจทีมงานครับ สั่งให้เข้ามาทำได้เลย นี่ครับ จะมีเป็นญาติของพี่แกเข้ามาดูนะครับ แกก็มาดูบ้าง ขับรถมาดูบ้างแกก็ไป มาดูสักพักหนึ่งแกก็ไปครับ ครับ ตอนนี้กำลัง ไล่ปรับอยู่ครับ ปกติจะใช้ ซูมิโตโม่ เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบ ขีดหกนะครับ เข้ามาทำ แต่วันนี้ ทางเถ้าแก่นะครับ เสี่ยนัทพลทองกรุ๊ปนะครับ แกเอา ซูมิโตโม่ เอส เอช สองร้อยสิบ ครับ มาใหม่ๆเลยครับ มาสดๆเลย เอามาลงประเดิมงานนี้เป็นงานแรกเลยครับ ก็ถือว่างานออกเร็วนะครับ งานออกเร็วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เยอะเลยนะครับ ครับ สามสี่ ชั่วโมงก็ทำไปได้เยอะครับ เยอะพอสมควรนะครับ นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดนะครับ ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ มันไม่เหมือนงานขุดไอ้นี่นะครับ เป็นงานละเอียด ก็ถือว่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วครับ นะครับ อากาศ สวยครับ สวย งานเนียนๆครับ นิ่มจังเลยเนาะ รถใหม่นี่เนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มียังไม่ได้ทอยดินนะครับ แต่เหมือนจะได้ทอยดินเข้ามากบข้างบนนะครับ นะครับตกกบตรงที่เอาดินไปกองไว้แล้วครับ เหมือนเจ้าของที่จะให้เอาทรายเข้ามากบหน้าอีกทีหนึ่ง เอาทรายมาปูอีกรอบหนึ่งครับ พี่แกบอกว่าตัวนี้มันเป็นดินเหนียวให้เอาทรายมากบอีกรอบหนึ่ง จะได้เวลาหน้าฝนเดินไปเดินมาจะได้ไม่ ไอ้นี่ครับติดรองเท้าอะไรไม่เปื้อนเยอะ พื้นจะได้ไม่แฉะมากครับเอาทรายมากบ ใจเย็นมากคนขับ <laughs> เถ้าแก่ขับเองนะครับ ที่ขับอยู่นี่คือเถ้าแก่นะครับเสี่ยนัทพลทองกรุ๊ปนะครับ คนขับเอง ร้อนครับร้อนขยับเข้าร่มหน่อย <laughs> หามุมก่อนครับ ทำแบบนี้ดินจะไม่ไปไหนนะครับ ขุดออกมาก็เอาไปแต่งตรงนั้นทีตรงนี้ทีครับ ถ้าขุดประมาณนี้ดินไม่ค่อยได้ ออกหรอกครับ มีแต่หาดินเพิ่มครับบางทีดินไม่พอก็ต้องหาเพิ่มมาหน่อย ถ้างานถมเยอะต้องได้หาดินเพิ่มครับ แต่ว่าพยายามที่จะให้ได้ เอาดินเข้าน้อยที่สุดครับเพราะว่า ทางเจ้าของที่เจ้าของแปลงจะได้ ลดค่าใช้จ่ายครับเซฟค่าใช้จ่ายช่วยด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา ต้องไปเอาดินข้างนอกเข้ามาเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะครับ มันต้องได้ ใช้รถดัมมาทอยครับทอยดินเข้าวิ่งดินเข้ามา มันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเยอะ แต่ถ้า ไม่ได้ถมเยอะจริงๆก็บริหารจัดการดินที่อยู่ในที่เราเนี่ยนะครับตรงที่ขุดในแปลงเนี่ยนะครับ มันก็จะประหยัดลงครับ ก็คือทำให้ลูกค้า ประหยัดงบได้ที่สุดเลยครับ ทำให้คุ้มค่ากับงบ ที่ลูกค้าจ่ายครับผม นี่ก็รับ งานขุด ทั่วเลยนะครับ ขอให้มีคนจ้างไปทั่วประเทศครับ ใครจ้างไปไหนก็ไปครับ <laughs> ตกลงราคาอะไรกันได้ก็ จองคิวทำงานได้เลยครับ เนียบๆเนียนๆครับผม ยังไงก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูใหม่ มันเดี๋ยวมันจะยาวเกินครับผม สวัสดีครับ